สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายายสู้ขู่ทวนครับ อ่าพบพอกับผมทวีคนเดิมพี่น้อง นะครับช่วง สิบแปดนาฬิกา สิบนาที นะครับช่วงนี้ทำแล้วพี่น้อง ถือโอกาส เอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมชาย นะครับทางกาฬสินธุ์ ครับมาลงให้พี่ให้น้องได้โชว์น้ำกัน นะครับมาแล้วพี่น้องมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ สำหรับเลขของเซียนสมชาย นะครับ <coughs> แอดกาทยอยลงหลายๆอาจารย์หลายๆสำนัก นะครับลงจบแล้วเขาสิลงแม่สารคาม อ่าชุดที่เพิ่นวงกลมพร้อมกับเลขของแอด สูตรข้างล่าง นะพร้อมกับเลขหาตัวจับกล้วยการเข้าแตกบน แตกล่างและเข้าสามตัวตรงพี่น้องเข้ามาหลายงวดต่อหลายงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับรอเบิ่งรอชมน้ำกัน เอาพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตามไว้ ฝากพี่น้องกดติดตามชม นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแค่ไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้กันพี่น้อง บรรยากาศช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาพี่น้องสิบนาที ค่ำแล้วพี่น้องนะครับรีบทำคลิปให้มันจบนะครับเดินทางกลับบ้านพี่น้อง นะครับสำหรับอาจารย์สมชายมาแล้ว วันที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้ลงตัวเลขนะครับ บ่ได้ส่งตัวเลขมาให้ นะครับงวดที่ผ่านมาหรือว่าเพิ่นส่งมาให้แอดบ่ได้ลงเออเพิ่นส่งอยู่พี่น้อง อาจารย์หลุยอาจารย์ คนพี่ไม้ พ่อดี นะครับหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักที่ส่งมานะครับแต่ว่าแอดบ่ได้ลงให้เพราะว่าแอดเมื่อย หรือว่ามันจ่อนะครับ อ่าใกล้ๆมือเลขที่ออกสองสามมือนะแอดจะลงบ่ทัน เพราะว่าแอดเมื่อยแอดบ่มีเวลาเพราะว่าแอด อ่าถ้าจะส่งมาก็รีบส่งมาตั้งแต่เนิ่นๆ นะเพราะว่าร่างกายแอดบ่ค่อยแข็งแรงลงคลิปได้มื้อละสามคลิปสี่คลิปแต่ก่อนมื้อละห้าหกคลิปพี่น้องก็ยังเฮ็ดได้มื้อละสิบคลิปก็ได้ ครับช่วงนี้ลงได้ก็แค่มื้อละสามคลิป สองคลิปเบามันก็เมื่อย ปอดบ่ดีพี่น้องนะครับให้พี่น้องเห็นอกเห็นใจให้ เอฟ ซี เห็นอกเห็นใจให้อาจารย์ นะครับท่านใดแนวทางรีบส่งมาเลยเด้อนะครับหรือว่าโทรมาเลย นะครับขอบคุณอาจารย์สมชาย นะครับเอาไปเฮ็ดงานของกรุงเทพ ก็ให้ร่ำให้รวยด้วยอาจารย์เด้อให้อยู่ดีมีแห้ง นะครับให้คุณพระคุ้มอ่าคุ้มพระแม่เจ้าธรณีคุณพระแม่เจ้าธรณีเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่นคุ้มครอง นะครับยาสิไข่ยาสิหนาว นะครับยาสิมี อ่าแนวใดที่บ่ดีมาไก่มาไก่ให้มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับแนวทางที่อาจารย์ส่งมาให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับความหวังดีกะให้กลับคืนหาอาจารย์ร้อยเท่าพันเท่าหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาสำหรับอาจารย์ทุกๆอาจารย์ที่หวังดีกับแอดที่หวังดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอให้กลับคืนทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนัก ทุกๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตาม ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปังให้อายุมั่นขวัญยืนสุขุสุขคนความเจ็บอย่าจะได้ความไข้อย่าจะได้มีมาพี่น้องเห็นแอดนี่ไข้ป่วยโอ้ยมีแต่ได้เก็บนะเปลี่ยนพี่น้องนะครับทิศหน้าก็จะไปหาหมอเอ็กซเรย์อีก แต่ว่าแอดก็สู้พี่น้อง อีพอเคยสอนพี่น้องนะครับจำคำอีพอได้ นะครับช่วงเป็นเด็กน้อยปสองปสามมัดเข่าพี่น้อง มัดเข่ากับอ้ายอีพอสอนให้มัดเข่าตีเข่าหาบเข่าลกก้าเกี่ยวเข่า ไถหน้าเฮ็ดเป็นเบิดพี่น้องนะครับแอบเฮ็ดเป็นบดฉาบปูนเฮ็ดปูนเฮ็ดเป็นเบิดพี่น้องเลี้ยงควายขี่หลังควายเทิงกันแท่หน้า บักเจ็ดแปดตัวพี่น้องนะครับนอนเฝ้าควายอยู่ทงหน้าผู้เดียวช่วงดำหน้าอีพออีแม่ตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้องเพิ่นกลับบ้านเจ้าของนอนอยู่หน้าผู้เดียวพี่น้อง บักไก่เลยพี่น้องนะครับช่วงนั้น อ่าผีปอบเป้านะครับหรือผีแมงโพงผีโพงมันมาบมาบขึ้นหากินกบกินเขียดกินปลาขอน นะครับช่วงนั้นก็ห่างหลายพี่น้องนะครับแอดกะ บ่ย่านย่านมาท่านเป็นเป็นเด็กน้อยช่วงนั้นพี่น้องนอนเฝ้าให้เฝ้าหน้าเฝ้า งัวเฝ้าควาย นะครับเอาเว้าเง่าเกี่ยวเวลาเวลามันตืมกันนะครับนว่าคลิปของอาจารย์สมชายงวดที่ผ่านมาเพิ่น อ่าบออ่าบอบ บ่ได้ลงพี่น้องนะครับบ่ได้ลงให้เพิ่นนะครับแล้วก็บ่ได้ส่งตัวเลขมานะก็เลยบ่มีหลักฐานเก่าให้พี่น้องได้โชว์ร่วมกัน ก็จะเลยจะมีแต่หลักฐานใหม่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ก็เลยเกี่ยเวลาเวลาเว้าให้มันได้เวลาเติมกันดอกพี่น้องนะครับ อย่าว่าแอดเว้าหลายเด้อพี่น้องเด้อแอดก็นิดหน่อยจังซี่ล่ะ นะครับเว้าฮอดเวลาก็เศร้าดอก เพราะว่าแอดเมื่อยพี่น้องบางคนว่าแอดเว้าหลาย นะครับบ่เว้าหลายดอกอีแม่เอ้ยอยากให้อีแม่เว้าแทนคือหยัง อยากให้ เอฟ ซี ผู้คนว่าให้แอดเนี่ยมาเว้าแทน มาเฮ็ดคลิปแทนแอดแน่ซะดอกแอดเมื่อย นะครับอย่าว่ากันพี่น้องนะครับ บางครั้งมันผิดมันพลาดบางครั้งมันก็บ่ถูกอกถูกใจคนลอยพอพันแม่ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับจะให้ถูกอกถูกใจทุกคนเป็นไปบ่ได้ นะครับเอายิ้มก็ว่ายิ้มบ่ยิ้มก็ว่าบ่ยิ้มล่ะพี่น้องนะครับไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับให้พี่น้องชมตัวเลขนำกันก่อนจะจบคลิปนะครับเราสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับส่วนจะฮอดบ้านก็สิเป็นทุ่มสองทุ่มพี่น้อง หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์เซียนสมชายกาฬสินธุ์พี่น้อง นะครับเซียนสมชายกาฬสินธุ์ วิ่งบนล่างพี่น้องสามกับเจ็ดนะครับเน้นทั้งสามสองตัวที่พี่น้องทั้งสามทั้งเจ็ด นะครับวงกลมนะครับสามตัวตรงวงกลมตรงที่สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ดนะครับสำหรับตัววงกลมก็สามหกเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดสี่หกเจ็ดนะครับตัววงกลม นะสำหรับสองตัวเพิ่นเน้นให้มา ก็คือศูนย์เจ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับเราหกเจ็ด สามเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดเน้นสุดที่สุดเน้นที่สุด ก็คือศูนย์สามเจ็ดพี่น้องศูนย์สามเจ็ด เน้นตัวนี้สามตัวด้วยพี่น้องเด้อสำหรับตัว อ่าสองตัวก็ศูนย์เจ็ดนะครับ ซื้อบนซื้อล่างพี่น้องบนล่าง ของเซียนสมชาย จากกาฬสินธุ์พี่น้อง นะครับเอานำมาเสนอ ให้พี่ให้น้องได้โชว์น้องกัน นะครับเพื่อพี่น้องชอบ เพื่อ เอฟ ซี มัก พี่น้องก็จะได้ไปจับไปจองไปซื้อกัน นะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่คนแคปหน้าจอไว้ นะครับเอาไปเป็นแนวทาง เบิ่งกับอาจารย์อื่นขายอื่นนำกัน เพื่อถูกอกถูกใจก็ค่อยจัดค่อยซื้อ นี่คือแนวทาง ของหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับอาจารย์เซียนสมชายจากกาฬสินธุ์ วิ่งบนล่างสามกับเจ็ด นะครับฟันสามตัวตรงคือสามศูนย์เจ็ด นะครับแล้วก็สามหกเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด สี่หกเจ็ด นะครับตัวเน้นตัววงกลมศูนย์เจ็ด หกเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ดเน้นที่สุด สามศูนย์เจ็ดได้พี่น้องเด้อกับศูนย์เจ็ดพี่น้อง นะครับมีเท่านี้แหละพี่น้องสำหรับแนวทางของเพิ่น เลขเพิ่นกะสี่ชุดสี่หางเน้นๆบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับฝากพี่ฝากน้องสู่ขู่ทุกคน มักรีบหาจับหาจองซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะครับบ่สนับสนุนให้พี่น้อง ไปหาเล่นพนันไปหาเล่นการพนันแต่อย่างใดพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผม ทวีคนเดิมนำเสนอเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นพี่น้องนะครับ เอาข้ามแล้ว ตะเว้นกะสิรับผู้แล้วพี่น้องทั้งคุณ นะทั้งคุณเป็นผู้เขา นะครับ ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้ทุกคน นี่คือแนวทางของอาจารย์เซียนสมชาย เว้าสู่พี่น้องฟัง นะครับอืมคำแล้วพี่น้องว่าจะลงคลิปหลายคลิป แต่ว่ามันลงมาท่านพี่น้องเวลามันคำแล้ว รอเบิ่งมืออื่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับสำหรับเลขหลายๆสำนักก็มาจอแล้วพี่น้อง นะครับขอบคุณอาจารย์ที่ส่งแนวทางมาให้ ขอบพระคุณทุกๆ อ่า พี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนรักแรงเชียร์แรงใจขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลก ทั่วฝ่าเมืองไทย ทุกๆจะทุกๆจังหวัดทุกๆสารทิศที่เข้ามาติดตาม ทางช่องเฮา นะครับตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปนะครับเอาพี่น้องนะครับฝากไว้น้ำพี่น้องนะครับเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์น้ำเด้อพี่น้องไปผักสดันให้น้ำแน่พี่น้องสิหน่อยสิลายก็ขอบพระคุณคือเก่า นะครับ ท้ายคลิปแล้วอำลาพระจากพี่จากน้อง นะครับในตัวเลขของเซียนสมชายจากกาฬสินธุ์หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวิ่งบนล่างสามกับเจ็ดเน้นที่หลักสามหลักเจ็ดนะครับสามตัวตรงฟันที่สามศูนย์เจ็ดฟันที่สามศูนย์เจ็ดนะครับสองตัวตรงฟันที่ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดตัวเน้นมีอยู่สองตัวเด้อพี่น้องเด้อสองชุด นะครับเน้นสุดๆสามศูนย์เจ็ดพี่น้องนะครับรีบนะครับจับจองหาซื้อสลากกินแบ่งเป็นเพียงแนวทางผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญพี่น้องความเจ็บอย่าเสียใจความไข่อย่าเสียใจมีมาสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีความสุขจนตลอดถึงครอบครัวของพี่ของน้องสุขุสุขคน หักกันแพ่งกันพี่น้องสวัสดีครับ